ก็สวัสดีพวกเธอทุกคนนะ วันนี้ก็มาอยู่ในซีรีส์ได้เยอะนัก เล่นมันซะเลย อี พี ที่สอง แน่นอน อี พี ที่สองเนี่ย มันก็ยังวนเวียนอยู่กับการ์ด มันจะเรียกว่า top ไหม top ก็ได้ top แห่งการออกบ่อย top ที่คนมีเยอะ เปิดแพ็กการ์ด อีโว หนึ่งร้อยใบ ต้องเจอน้องแน่ๆ ขั้นต่ำนะ อุ้ยห้าตัว ให้ห้าตัวไปเลย มากกว่านี้ก็มี นั่นคือน้อง อีโว สวิต ที เอล เปิดได้ครั้งแรกก็ดีใจเหมือนกันนะ แต่หลังๆก็คือ เอ๊ะ มันต้องออกเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ตัวอื่นก็มี ให้ตัวอื่นออกมาบ้างนะ ไม่ต้องออกมาเยอะ แล้วฉันบอกเลยนะ น้องสวิต ที เอล ช่วงเนี้ยคือเป็นช่วงที่เล่นยากละ น้องไม่ได้ไปต่อ ไปไม่รอด จะเอาไปเล่นล้มก็แอบยาก จะเอาไปวิกก็เจอดับมั่นดับแนวด้วยกันวิก ด้วยความสามารถของน้องเนี่ย มันเป็นตัวที่ต้องรีบจบเกมให้เร็ว ทำเวลายื้อไม่ได้ ขิดแน่นอน ในสมัยก่อนอ่ะอ้าน้องอาจจะโหด แต่ณปัจจุบันต่อให้เป็นร่าง อีโว น้องก็ไปต่อไม่ไหวแล้วด้วย skill ที่หนึ่ง เมื่อเริ่ม turn เราจะได้รับเครื่องมือก่อสร้าง เมื่อเราทอยลงพื้นที่ว่าง มันก็จะทำการสร้าง landmark นะ และเมื่อเราทอยเต๋า double มันก็จะมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รับเครื่องมือก่อสร้างเพิ่ม และเมื่อเราก่อสร้าง landmark อัตโนมัติด้วยเครื่องมือก่อสร้าง ก็จะสามารถติดตั้งด่านตรวจได้ ตอนนั้นที่น้องเข้ามาเราจะใช้ skill นี้ ในการเล่นวิก ทอยเบิ้ล วางด่านตรวจดัก แล้วก็ทอยเบิ้ล เป็นตอนนี้นะ ทอยเบิ้ลปุ๊บ โดนผุดปั๊บ วายไม่ได้ไปต่อ ถ้าไม่เจอโดนก็ดีหน่อยนะ มีโอกาสที่ยังจะจบวิกได้อยู่ แต่ถ้าเจอกันวิกคือดับมั่นดับแนวจริงๆ skill ที่สอง เพิ่มโอกาสในการทอยเต๋า double สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ดูเหมือนเยอะแต่ก็ติดยาก และเมื่อเราทอยเต๋า double ครบ สาม ครั้งในหนึ่ง turn มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเกาะร้าง ต้องเปลี่ยนนะ จากย้ายไปยังพื้นที่ที่ต้องการเนี่ย เปลี่ยนใหม่เป็นย้ายไปยังเกาะร้าง ไปบ่อยเหลือเกิน นี่ขนาดเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบ แล้วนะ ยังหนีไม่พ้นเกาะร้าง ความสามารถสุดท้าย เมื่อทอยเต๋าก็จะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกทอยหน้าหลัง อันนี้มันไม่ warp นะ แค่ทอยหน้าหลังเฉยๆ เธอคิดว่า น้องจะรอดไหม ฉันนะจัดเซตจี้วิกได้ล้มได้เผื่อจังหวะไหนว่าเออหมดหนทางในการวิกแล้ว ผันตัวมาเป็นสายล้ม จี้เครื่องรางหูเห็นแล้วท้อใจ หมวกอันเนี้ยฉันโดนไปเกือบสองหมื่น หมวกโล่ซุปเปอร์ มีรองเท้า super dimension นะ ฉันขอใส่เกาะลอยฟ้าหลุมดำไปเสริมด้วยสุดท้ายก็จะเป็นวิญญาณผีเสื้อเอาไปเล่นล้มนั่นแหละ มาดูกันดีกว่าว่าน้องอีโวสวิตชีเอลจะไปรอดไหมคือไดริสมันยังมองเห็นหนทางนะแต่น้องสวิตชีเอลเนี่ยมันยาก อะมองเห็นนิดนึงถ้าไม่เจอกันวิกแต่เราต้องสู้อย่าไปยอมอย่าไปกลัวอย่าไปเกรงต่อให้เจอโคเจออะไรเรามันสวิตชีเอลซะอย่างตัว top นะเหมือนกันเลยถึง top คนละแบบแต่ฉันก็ top โหเปิดมาได้โหดไม่เกรงใจรัฐบาลเลย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
มาเจอกับวีรสตรีไนกี้จิ้มจี้เครื่องรางก่อน มีโดนน่ะปัญหาคือมีออฟกันวิกซ่อนไว้ไหม เธอมีหรือเปล่า ไม่มีงั้นทอยสิบ มีโอกาสที่จะชนะวิกได้นะเชื่อฉัน
สิบสอง
ตอนนี้เราจะมีประแจอยู่วาร์ปไปเลยสร้างแลนด์มาร์ค วางหลุมดำไว้เกาะร้างแบบแกล้งๆด่านตรวจวางดัก
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
นี่คือการเล่นน้องชีเอล เมื่อสมัยก่อนนะและทอยเบิล
Double
ถ้า
สิบ
ใช้คำว่าถ้าด้วยนะได้ประแจเราก็จะได้วางจุด stop ต่อ
สร้างแลนด์มาร์ค
น้องเป็นตัวที่แบบว่า
ตาฉันแล้ว
ถ้าแลนด์มาร์คเต็ม map ทำอะไรไม่ได้เลย
สิบสอง
เธอเห็นไหมเธอเห็นไหมล่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะมันไปเกาะลางอะ ปาดน้ำตาปาดน้ำตาปาดน้ำตาจริงๆคือ เฮ้ย ไม่รู้จะพูดอะไรอะ ตอนนี้เราโจมตีอะไรไม่ได้นะต่อให้ไปก็เถอะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เขายังมีโล่ turn แรก คือเธอคิดสภาพดูนะ เราอุตส่าห์ทอยเบิ้ลสามครั้งเพื่อที่จะใช้ความสามารถ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะ แล้วความสามารถ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่แสดงผลไปแสดงผล
สร้างแลนด์มาร์ค
สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นมันคืออะไร ฉันต้องมานั่งรับการกระทำจากดาบของไนกี้เนี่ยมันเป็นความผิดของฉันเหรอก็ไม่
Double สี่
อยากจะร้องเลย
เย้
ดีนะที่ไนกี้เนี่ยไม่มีเกาะลอยฟ้า
Double สอง
ถ้ามีฉันขิดไปแล้วเขาทอยถอยหลังปาดาบชับชับชับ
เจ็ด
โล่สองชั้นการป้องกัน
เสี่ยงดวง
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็กันไม่อยู่ สถานการณ์ตอนนี้คือ
ตาฉันแล้ว
ลายสามความหวังหมู่บ้าน ทอยไปเธอสิบสองไปเลยสิบเอ็ดอีกเหรอ
สิบเอ็ด
ถามจริง ไดเมนชง dimension โอเค
สร้างแลนด์มาร์ค
dimension แสดงผล ด่านตรวจ วางไว้ข้างหน้าละกัน แต่หลุมดำมันไปอยู่ เมืองที่เป็นพื้นที่บริสุทธิ์น่ะ ขอไม่ไป ขอไม่ไป
สร้างแลนด์มาร์ค
หนทางการรอดมันยากซะเหลือเกิน เอาแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
ถ้าเมื่อกี้ไนกี้ warp ไปดาบ ฉันขิดนะนี่ แต่ไนกี้ไม่ warp ไปดาบเหรอ
สอง
อุ๊ย แต่เขายังมีโดรนนินจาอยู่
เก้า ตาฉันแล้ว
โอเคได้ ขอเบิ้ลได้ปะล่ะ ทอยเบิ้ล สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ช่วยแสดงผลหน่อย
สิบสอง
ได้ไหนก็ได้ไหน เก้าสิบ มันไม่แสดงผลแล้วอะ ขอ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ได้ไหม
สร้างแลนด์มาร์ค
วางไว้ประมาณนี้เธอ ไปลุ้นเหาะเหินอีกทีหนึ่ง ถ้าได้เหาะนะ เหาะไหม เหาะไหม เหาะไหมล่ะ วางหลุมดำไว้เกาะล้างเลย เพื่อกัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่แสดงผล ทอย สิบสอง
สิบสอง
ให้ลงจุด stop
ตาฉันแล้ว
นี่ขนาด เฮ้ย ยังไงดีเธอ อ่ะเสี่ยงจบวิก วี ไม่ได้ละ ไม่เบิ้ล แต่ไม่เป็นไร ลองโจมตีเขาแบบแกล้งๆดู สลายโล่ก่อนเธอ ทำได้แค่นี้แหละ ทำได้แค่นี้จริงๆ วางหลุมดำไว้ที่ดาบ เผื่อเขาไปเหยียบ แล้วเราจะขิด แก้เกมก่อน แต่มีอีกดาบหนึ่งนะ ไกลอยู่ มันยากนะเนี่ย พื้นที่บริสุทธิ์น่ะ มันทำให้เราเล่นยากเลย โอกาสเหลือเพียงแค่ มันเหลือน้อยลงไปทุกทีแล้วเธอ
สร้างแลนด์มาร์ค
เหลือจบลาย ถ้าเราทอยสอง โดนอย่าแสดงผลได้ไหม
สอง
อธิษฐานในใจ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเค โดนไม่แสดงผล stop วางไว้ หลุมดำ ไปเปิดโอลิมปิกแบบแกล้งๆหลุมดำทำไมไม่แสดงผลนะ
เลือกเมืองได้เลย
ฉันจะได้ลุ้นห่ออีก step หนึ่ง ขอทอยหกก่อน
สิบ
โหเธอ ไม่เบิ้ลน่ะ หมดคำบรรยาย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ทำไมชอบส่งแต่ตัวแม่มาเจอ
ได้เล่นเป็นคนที่
แล้วเราเป็นใคร เป็น อีโวสวิต ที เอล แล้วมาเจอเมเรียว เมเรียวเป็นตัวท็อปด่านนี้เหมือนกันนะ
สิบสอง
จะเอาอะไรไปสู้
เสี่ยงดวง
ปัญหาหลักเลยคือพื้นที่สเปนนี่แหละ
สอง
ไม่มีกันวิก ความหวังถ้าเราอยากจะชนะเมเรียว
เจ็ด สร้างแลนด์มาร์ค
เกาะลอยฟ้าไม่แสดงผล ทอยสิบมันยังจะติดพื้นที่อยู่ปะ
Double สิบ
โอเคได้
สร้างแลนด์มาร์ค
หลุมดำไดเมนชงไดเมนชั่นไม่คิดจะแสดงผลหน่อยเหรอ
ตาฉันแล้ว
ทอยเบิ้ลถอยหลังเธอต้องเบิ้ลเท่านั้นสร้างโล่ก่อน
Double สิบสอง
ไม่มีโล่บอกเลยว่าขิด
สร้างแลนด์มาร์ค
น้องสวิตจีเอลคือขิด ไดเมนชั่น
ตาฉันแล้ว
ไปทำเวรทำกรรมอะไรไว้ไดเมนชั่น
Double สิบสอง
ไดเมนชั่นไม่แสดงผลไม่เท่าไหร่ ไอ้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะคุณพี่ ขอความกรุณานะคะแสดงผลให้น้องสักนิดนึง อยากจะร้องเธอ ดีที่แบบทะลุหมวกเขามาได้ วางอุ๊ยแต่ถ้าเขาเคลื่อนย้ายมันก็หายอยู่ดีอ่ะ เราจะเจอแล้วนะแมงกะพรุนที่จริงใจเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค Double สิบ
มีโอกาสแพ้วิกเมเรียวเหมือนกัน
สร้างแลนด์มาร์ค
อีกอย่างหนึ่งที่แพ้ทางเลยนะ
Double สิบสอง
เกล็ดหิมะ แต่โชคดีที่เราพกอะไรพกผีเสื้อรอดได้อยู่ สู้เธอ
สิบเอ็ด
ถ้าเราชนะเมเรียวได้ เราก็เป็นตัวท็อปเหมือนกันแหละ ยังไงทอยต่อไปนะ ฉันกำลังมองหาหนทางที่จะเอาชนะเมเรียวอยู่นะ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด จะวางแมงกะพรุนไว้ที่ไหนเหรอ โหยหนทางต้องใช้การ์ด
ใช้การ์ดป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกันตาฉันแล้ว
จังหวะนี้ สองเธอสอง
Double สอง สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่เป็นไรวางไว้ ยังไงก็วางไว้ก่อน
ตาฉันแล้ว
ทอยเบิ้ลถอยหลัง
Double สิบสอง
อธิษฐานในใจอธิษฐานในใจ
สร้างแลนด์มาร์ค
Dimension โอเคหลุม แล้วไงใครแคร์เธอ วางไว้สักประมาณนี้ อธิษฐานในใจนะเหาะนะ
ตาฉันแล้ว
ถ้ามันจะลงเกาะล้างก็ปล่อยให้มันลงไป
Double สิบสอง
มันมีจริงไหม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะมันมีจริงไหมก่อน ไปเลยก็ได้
ไม่นะ
มัน ไม่รู้ มัน มันเจอช็อตเมื่อกี้เข้าไปแล้วคือแบบ มันไปต่อไม่ถูกเลยทำเนื้อทำตัวไม่ถูก
สิบเอ็ด
ชีวิตของน้องสวิตชีเอลมันควรจะดีกว่านี้ จริงๆฉันควรวางหลุมดำไว้ที่เมเรียวนะแต่ก็นั่นแหละนั่นแหละเธอไอ้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นั้นมาทำฉันเขวเลย เบิ้ลเลยเบิ้ลเลยเบิ้ลเลย
Double สิบสอง
เบิ้ลไปเลย กู้ไปเลย ตัวแตกไปเลย ก็จบจบแต่เพียงเท่านี้เลย น้องสวิตชีเอล คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบใดทุกครั้งที่เราเบิ้ลสามครั้งมันส่งเราไปไหนอะไปเกาะล้าง ทำไมน้องชีเอลทำกับฉันแบบนี้ คลิปนี้ไปละบ๊ายบาย ก็หวังว่าพวกเธอเนี่ย อย่าเอาน้องสวิตชีเอลมาเล่นกันนะ ฝังกบไปเลย ปิดฝาไห่ให้มิดห่อแล้วก็เอาลงดิน อย่าไปขุดออกมา